สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาทำต้มยำปลาช่อนนะครับต้มยำปลาช่อนนาไข่นะ เมนูบ้านๆเลยครับ ทำแล้วคิดถึงบ้านมาก มาผมเป็นคนบ้านนอกแล้วเนาะเขามาอยู่ในกรุง นี่ครับก่อนอื่นเลยใส่ไปก่อนเลยครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง นะครับ แล้วตามด้วย เกลือนะครับผม ใส่ลงไปเลยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ครับ ผงปรุงรส นิดหน่อยพอ นะครับนิดหน่อยพอ หน่อยก็ได้ ไปนะครับ ใส่ไปเลยครับผมผงนัวใส่ไปเลย ใส่เยอะอร่อยเยอะ ต่อไปนะก็จะเป็น รอเขาเดือดแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยปรุงอีกทีแล้วกันรอเขาเดือดก่อนแล้วค่อยใส่เนื้อปลานะนี่วัตถุดิบแล้วก็มีนี่ไหมเนื้อปลาช่อนนะครับผมแล้วก็มีไข่ด้วย ขาดไม่ได้เลยนะคือ พริกแห้งนะครับต้องใช้พริกแห้งเท่านั้นนะครับผมคั่วก่อนนะถึงจะเข้านะครับผม แล้วก็เป็นพวก ผักชีใบฝรั่งนะครับผักชีฝรั่งอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราเขาเดือดแป๊บนึง ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่เนื้อปลาลงไปเลยครับผม นี่ ปลาช่อนตัวใหญ่เลยครับล้างน้ำเกลือก่อนนะล้างความคาวออกก่อน รอสักครู่แล้วค่อยปรุงรสเพิ่มอีกทีหนึ่งปรุงเปรี้ยวปรุงเค็มเพิ่มมานะครับตามใจชอบ ไปนะครับ เดือดขนาดนี้แล้วก็ เติมน้ำปลาไป นิดหน่อยครับเติมไปปรุงไปนะครับ ต่อไปแล้วก็ บีบน้ำมะนาวลงไปเลย บีบไปเลยครับผม น้ำมะนาวได้น้ำมะขามเปียกได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมก็จะใส่2อย่างเลยนะครับ น้ำมะขามเปียกก็ ประมาณสัก ลงไปก่อน2นะครับผมแล้วก็ชิมเอานะครับว่า เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยยังไงนะฮะ ชิมก่อนนะครับ ขาดเค็มหน่อยนึง เติมอีก แล้วก็ครับ พริกแห้งคั่วนะครับ ใส่ลงไปเลยนี่ใส่เยอะแซ่บ ไปนะครับ ผักชีฝรั่ง เป็นอันว่า เรียบร้อยครับผม ต้มยำปลาช่อนนา เป็นไงครับนี่ เนื้อชิ้นใหญ่โอเคครับ